สวัสดีครับ กลับมาพบกันในวันจันทร์ที่ 7 มีนาคม เพื่อมาดูทิศทางราคาทองคำและค่าเงินบาท ราคาทองคำจากกราฟรายวัน เราจะเห็นว่าเมื่อวันศุกร์ ราคาทองคำสามารถดีดตัวขึ้นมาปิดบวก และมีทิศทางปรับตัวเข้าหาแนวต้านของจุดสูงเก่าที่ 1,974 เหรียญ และมีแนวต้านทางจิตวิทยาอยู่ที่ 2,000 เหรียญ กองทุน SPDR เดินหน้าซื้อสุทธิทองคำเข้าพอร์ตต่อเนื่องเป็นวันที่ 5 และวิกฤตรัสเซียยูเครน ดำเนินต่อเนื่อง เป็นวันที่ 11 สัญญาณ RSI เป็นบวกในเขตซื้อมากเกิน ขณะที่สัญญาณ DMI แสดงถึงทิศทางการปรับตัวขึ้น ภาวะซื้อมากเกินจะทำให้ราคาทองคำเผชิญแรงขายออกมาเป็นระยะ ส่งผลให้ราคาทองคำมีโอกาสพักตัวสลับกับการปรับตัวขึ้น เนื่องจากราคาทองคำ ยังเคลื่อนตัวอยู่ในแนวโน้มขาขึ้น ในระยะสั้น ราคาทองคำมีกรอบแนวต้าน อยู่ที่ 1,987 เหรียญ และ 2,006 เหรียญ และมีกรอบแนวรับอยู่ที่ 1,957 เหรียญ และ 1,940 เหรียญตามลำดับ กลยุทธ์สำหรับการซื้อขายทองคำในวันนี้ แนะนำให้เปิดสถานะซื้อ Open Long ช่วงที่ราคาทองคำปรับตัวลดลงระหว่าง การซื้อขาย เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ 1,987 เหรียญ และตัดขาดทุนเมื่อราคาทองคำปรับตัวลดลงปิดต่ำกว่า 1,957 เหรียญ และแนะนำให้เปิดสถานะขาย Open Short เมื่อราคาทองคำปรับตัวเข้าหาแนวต้านที่ 2,000 เหรียญ เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ 1,970 เหรียญ และตัดขาดทุนเมื่อราคาทองคำปรับตัวขึ้นปิดเหนือ 2,000 เหรียญ ทิศทางของค่าเงินบาท จากกราฟรายวัน เราจะเห็นว่าค่าเงินบาทเมื่อวันศุกร์มีการแกว่งตัวผันผวนและเคลื่อนตัวออกด้านข้าง เหนือแนวรับกรอบล่างของช่องแนวโน้มขาลงที่ 32 บาท 45 สตางค์ต่อ 1 ดอลลาร์ วิกฤตรัสเซียและยูเครนดำเนินต่อเนื่องเป็นวันที่ 11 เมื่อวันศุกร์ค่าเงินบาทปรับตัวขึ้นทำจุดสูงที่ 32 บาท 47 สตางค์ต่อ 1 ดอลลาร์ กราฟแท่งเทียนแสดงถึงการเกิดเงาส่วนบน Upper Shadow ซึ่งสะท้อนถึงการเกิดแนวต้าน สัญญาณ RSI เป็นบวก ในขณะที่สัญญาณ DMI ขาดทิศทางที่ชัดเจน ทำให้ค่าเงินบาทระยะสั้นแกว่งตัวออกด้านข้างแบบไร้ทิศทาง และเคลื่อนตัวอยู่ในแนวโน้มขาลง เมื่อวันศุกร์ต่างชาติกลับมาขายสุทธิในตลาดหุ้นไทยเป็นครั้งแรกในรอบ 14 วัน ในระยะสั้น ค่าเงินบาทมีกรอบแนวต้านอยู่ที่ 32 บาท 71 สตางค์และ 32 บาท 85 สตางค์ต่อ 1 ดอลลาร์ และมีกรอบแนวรับอยู่ที่ 32 บาท 47 สตางค์และ 32 บาท 36 สตางค์ต่อ 1 ดอลลาร์ กลยุทธ์สำหรับการซื้อขายค่าเงินบาทในวันนี้ แนะนำให้เปิดสถานะซื้อ Open Long เมื่อค่าเงินบาทปรับตัวลดลงเข้าหาแนวรับที่ 32 บาท 47 สตางค์ เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ 32 บาท 65 สตางค์ต่อ 1 ดอลลาร์ ตัดขาดทุนเมื่อค่าเงินบาทปรับตัวลดลงปิดต่ำกว่า 32 บาท 47 สตางค์ต่อ 1 ดอลลาร์ และแนะนำให้เปิดสถานะขายเมื่อค่าเงินบาทปรับตัวเข้าหาแนวต้านที่ 32 บาท 71 สตางค์ต่อ 1 ดอลลาร์ เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ 32 บาท 52 สตางค์ต่อ 1 ดอลลาร์ ตัดขาดทุนเมื่อค่าเงินบาทปรับตัวขึ้นปิดเหนือ 32 บาท 71 สตางค์ต่อ 1 ดอลลาร์ และนี่คือทิศทางของราคาทองคำและค่าเงินบาทประจำวันจันทร์ที่ 7 มีนาคม สวัสดีครับ